สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่โยมาชวนชิมกันนะจ๊ะวันนี้เราอยู่ที่ข้าวมันไก่ประตูน้ำกันนะคะอยู่กับพี่ตุ้ยด้วยเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
สวัสดีครับ
เสียงดังไม่ได้นะแหกปากไม่ได้นะ
คนเยอะ
ใช่คนเยอะมากนะคะก็คือนี่เลยบรรยากาศ คนเยอะนึงแต่วันนี้ที่เปรี้ยวสุดคือพี่ตุ้ยอะเขาไม่กินเพราะว่าเขาอะต้องคือพรุ่งนี้เป็นงานแต่งงานพี่ชายพี่ตุ้ยค่ะที่โรงโรงแรมสวิสโฮเทลปาร์คไนเลอร์นะคะพี่โยก็มาแต่งหน้าทีนี้ก็เลยถือโอกาสก็เลยมากินข้าวมันไก่นี้พอดีนะคะคุณน้องอันนี้คือไก่จานใหญ่พี่กินคนเดียวแล้วก็
ข้าวสองจาน
ข้าวสองจานนะคะแต่ว่าพี่ตุ้ยไม่ยอมกินแต่พี่โยจะแกล้งเอาจานวางตรงนี้ก่อนเพราะว่าจะให้คนรู้ว่านึกว่าแบบว่าเอออีนี่ไม่ได้กินเยอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะเราไม่อีนี่กินสามจาน <laughs> เออใช่ป่ะตุ้ยปกติเราจะแกล้งเล่นมุกอย่างเงี้ย
ใช
แล้วก็พอกิ่นหมดปุ๊บพี่ก็จานเปล่าไปวางไว้ฝั่งพี่ตุ้ยเพราะพี่ตุ้ยบางทีเขาไม่ชอบกินข้าวใช่ไหม โอเคเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าอะไรยังไงนะคะพี่ตุ้ยไม่ยอมกินจริงๆหรอวันเนี้ย
วันนี้ขอขอตัวจริงๆเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอึดอัดตัวเองมากขอบอก
เออนางนางนางแบบนางแบบ อ้วนเบียร์หรือเปล่าอ้วนเหล้าหรือเปล่า
ไม่ได้อ้วนมากอ้วนเบียร์หรอก
อย่าจบขอร้อง
เอ้ย
นี่นะ เขาบอกว่าที่เนี้ยร้านเนี้ยก็คือจริงๆมันมีหลายร้านนะคะร้านนี้ก็เป็นร้านที่พี่โยชอบกินนะแล้วก็ คือน้ำจิ้มเขาจะอร่อยมากคือไม่รู้ในความรู้สึกของพี่คือมันแบบ
หลายคนน้องๆหลายคนอาจจะเคยมากินเยอะ
มัน ทุกคนไม่ต้องหลายคนหรอกทุกคนส่วนมากก็คือกินหมดแล้วอะ
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็คือแบบว่ามากินให้ดูอย่างนั้นนะเพราะว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ได้ทานเนาะ น้ำลายไหลคุณน้องเพราะว่า
น้ำจิ้มไม่ต้อง
มันน่า น้ำจิ้มต้องสีบ้า เออตุ้ยไม่กินจริงเหรอคะ
โอ้วันนี้ขอบายครับ
น้ำจิ้มอ่ะ คือสุดๆอ่ะ อ๋อ
อ่าไม่ต้องพยักหน้าพยักหน้าพยักหน้าเป็นมารยาทใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือสองจานแน่นอน
น้ำจิ้มอร่อยมากคุณน้อง
นี่นี่นี่ ให้ดูให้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 ดูเวลาพี่โยกินแล้วพี่นั่งนั่งมองพี่โยอย่างเงี้ย อืมอร่อยไหม
อันนี้เราถ่ายกล้อง Socialcam พังอยู่แล้ว อืมคือก็ พรุ่งนี้นะคะพี่โยมีงานสามงาน มีงานแต่งงานคุณปางเจ้าของ บอกต่อนะคะตอนเย็นที่โรงแรมคอนราด พี่โยอาจจะไปนะคะถ้าไม่ได้ติดอะไรมากนะแล้วก็ตอนเช้างานแต่งงานพี่ชายพี่ตุ้ยน้องลูกปัดมาโชว์ด้วยนะคะจ้างอากาซ่าเอ้ยจ้างจ้างน้องลูกปัดกับทีมงานมาโชว์ด้วยนะคะ ไม่ได้อากาซ่านะ พอน้องปัดออกจากอากาซ่าแล้ว แล้วก็กลางวันไปงาน เปิดตัวครีมที่พารากอนนะคะเป็นงานอีเวนต์ครีมที่พารากอนแต่พี่จะแยกร่างไปนะแต่พยายามจะไปให้ได้นะแต่ว่าแบบเหนื่อยอะ ดูหน้าเลยโทรมมากนะคะยังไงเดี๋ยวกินก่อนเนาะ นะ ฮะ
คุณอธิบายรสชาติสักหน่อยไหม
คือน้ำจิ้มมันจะกลมกล่อมมากๆแล้วก็แบบว่า นะคะเราไปกินเครื่องในดีกว่า จริงๆอยากกินตับข้างในไม่อยากกินเลยอ่ะ
อ้ำหน่อยอ๋อ อ๋อ ละมุน ละมุนอืมเอาทั้งถ้วยเลยอ่ะ
อ่ะ น้ำซุป เด็กอังกฤษอะคิดดู น้ำซุปคือร้อนมาก
โอ้โห
โอเคยังไงวันนี้เราสองคนไปก่อนดีกว่าเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดเพราะว่าพี่ตุ้ยก็ไม่ยอมทานด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามช่วงนี้ Socialcam กับ Facebook อะ เออสมมติโหลดคลิปลง Socialcam ปุ๊บมันลิงก์ไปที่ Facebook จริงแต่ว่า ก็อะไรอะมันไม่มันไม่มันไม่บละมันไม่หากันอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนต่างไลฟ์เพราะฉะนั้นฝากไลค์ให้ทั้ง Socialcam ใน Facebook ด้วยนะคะคุณน้องฝากด้วยนะยังไงพี่โยไปก่อนบ๊ายบายนะคะพี่ตุ้ยบ๊ายบายค่ะ พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะคลิปแต่งหน้าแบบชมพู่อารยานะคะเตรียมดูนะคะวันแต่งงานโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ